สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้มาเขียนลายมือสักลายมือไม่เน้นเจ็บสีไม่ติดนานนะครับ จะส่วนใหญ่จะเน้นนะครับคาถาสิ่งต่างๆเป็นสิริมงคลบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมา นอกจากล้างมือมาเสร็จแล้วนะครับผมก็จะนะครับมาทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ให้กับคนที่มารับการสักนะครับชุดใหญ่ คือคนของประชาชนพาตัวเองร่ำรวยพาทุกคนร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จอันนี้ก็คือเริ่มจากทาแอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อ ให้มือสะอาดนะครับ ใส่ถุงมือใส่อะไรต่างๆอ่ะ นะครับพนมมือนะ ถูมือให้ทั่วให้แอลกอฮอล์มันซึมซับพนมมือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราการเขียนลายมือชุดใหญ่สักลายมือชุดใหญ่ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมพาให้ตัวเองร่ำรวยพาทุกคนร่ำรวยประสบความสำเร็จคนของประชาชนมีโชคมีลาภมีชื่อเสียงโด่งดัง คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสาตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกรรมตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเธอสาธุสาธุสาธุ นะอันนี้ก็คือความเจริญรุ่งเรืองสิ่งต่าง สีไม่ติดนานเป็นการเขียนสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลตามที่อาจารย์บอกการเขียนเพื่อที่จะให้ใจของเรามีพลังมีความรู้สึกมีความสุขมีสิ่งต่างจิตใจพอมีความสุขมันจะมีความ ไปพูดไปคุยไปติดต่อกับใครก็มีพลังมหาศาลนี่แหละคือการสักลายมือ นะครับการเขียนลายมือกับอาจารย์ทำให้จิตของเราสนุกเฮฮาพูดคุย present ไปทำอะไรจิตที่สุขมันพาความเจริญมาเองนะครับ เรามาทาวัสลีนก่อนทาวัสลีนก็คือให้ฝ่ามือลื่น
ทายาชาไหมคะ
นะครับ ไม่มีเพราะมันไม่ได้เน้นเจ็บไม่เน้นเจ็บไม่เจ็บเลยไม่เน้นเจ็บอะไรทั้งสิ่ง นะครับ ใช้วัสลีนเพื่อให้ฝ่ามือมันลื่น อาจารย์เขียนเพื่อให้จิตเธอมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เธอก็จะตั้งใจคนเรามานั่งให้สักได้มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วมานั่งให้เขียนได้จิตมันจะต้องอะไรนิ่งสงบตัวนี้แหละเขาเรียกว่าการทำให้จิตใจตัวเราเองมีพลังความรู้สึกนะครับ มา ของมือขวาก่อนข้างขวา นะครับ การเขียนเส้นแรกคือเส้นช่วยชีวิตเนี่ยเธอก็มีอยู่แล้วนี่เห็นไหมเนี่ยเส้นช่วยชีวิตของเธอ คนที่มีเส้นช่วยชีวิตถึกอึดอดทนไม่ค่อยป่วย ไม่ค่อยเป็นอะไร อาจารย์ก็ใช้เส้นตัวนี้เขียนเส้นที่เธอมีอยู่เลยเส้นช่วยชีวิตเส้นคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเขาเรียกว่าทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนช่วยเหลือมีคนเกื้อกูลหรือเราจะไปช่วยเหลือไปเกื้อกูลกับใครเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จนี่คือเส้นช่วยชีวิตนะครับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเส้นชีวิตเธอเข้มมากเธอนี่แกร่งถึกอึดอดทน นะมีความเข้มแข็ง เส้นชีวิตอาจารย์ก็เขียนตรงนี้นะครับตามเส้นหลักเธอเลย เส้นชีวิต เข้มมากเลย เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความหนักแน่นและเรียนไปเนี่ยเธอจะไปใช้ในสิ่งที่ดีเลย นะครับเส้นวาสนาอาจารย์เขียนเส้นวาสนานะครับให้ยาวพ้น นะครับเขียนเส้นใหม่โดยใช้เส้นที่มีให้ยาวพ้นเส้นสมองของเธอเนี่ย จะไม่ยาวพ้นเส้นหัวใจอาจารย์เขียนให้ใหม่ให้ต่อไปนี้ยาวพ้นเส้นหัวใจ นะครับการพ้นเส้นหัวใจคือนักบริหารชั้นเยี่ยมเก็บเงินสร้างเงินสร้างรายได้มีความมั่นคงจะใช้จ่ายหรืออะไรแล้วแต่ก็ใช้ได้มีความเจริญรุ่งเรืองแต่งานจะเยอะมากขึ้นนะเส้นอาทิตย์เธอไม่มีเส้นอาทิตย์เลยนะอาจารย์จะเขียนเส้นอาทิตย์ให้ยาวตั้งแต่ข้อมือ พุ่งไปถึงนิ้วนางเส้นอาทิตย์คือชื่อเสียงประสบความสำเร็จมีสิ่งต่างที่ดีมีความมั่นคงรวมถึงความกตัญญู นะครับเส้นอาทิตย์สำคัญมาก นะครับ อาจารย์เขียนให้แล้วนะเส้นพุธ คำพูดการติดต่อเจรจาคำพูด วาทศิลป์ เส้นสำคัญเนี่ยเส้นวาสนาเส้นกิยศเส้นพุธสำคัญมาก ก็คือความสุขความเจริญผู้บริหารชั้นสูงหรือไฮโซ จำเป็นต้องมีเส้นวาสนาเส้นกิยศเส้นพุธเส้นต่อไปเส้นการเดินทางการเดินทางคือกัลยาณมิตรเดินทางไปไหนมีแต่มิตรมีแต่เพื่อนที่ดีมีแต่ความสุขความเจริญในขณะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะครับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่6ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กากบาทกลางฝ่ามือเส้นชีวิตพูดจริงทำจริงเส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้ รักษาคำพูด เส้นวงพฤหัสเรียนรู้อะไรก็เป็นครูเขาเส้นวงพฤหัสนะครับมีความรู้มีธรรมะเส้นลายพระศุกร์ที่อาจารย์บอกเป็นเส้นหายากคือลายพระศุกร์จะขึ้นในกรณีศิลปินแห่งชาติหรือผู้ที่มีความสามารถพิเศษเส้นนี้เป็นเส้นอัจฉริยะรู้จักคนทุกชนชั้นและก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือถูกกำหนดเป็นเส้นชุดใหญ่ ต่อไปเส้นวีนัส เส้นวีนัส ศิลปินสนุกสนานนี่แหละครับชุดใหญ่ของอาจารย์มาข้างซ้าย นะครับต่อไปนี้มีสิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีไฟกระพริบด้วย <laughs> นะครับต่อมาเส้นพุธ เส้นพุธ คำพูดการติดต่อเจรจาวาทศิลป์เส้นพุธ เส้นพุธไปทางนิ้วก้อยเส้นพุธคือสติปัญญาความคิดความมุ่งมั่น นะครับต่อมาเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์เส้นชื่อเสียงเกียรติยศเส้นอาทิตย์ไปทางนิ้วนาง ต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคนเราเนี่ยพอสักเนี่ยพอเขียนเนี่ยจิต สมาธิความรู้สึกมันจะใจจดใจจ่ออยู่อย่างเงี้ย จิตมันสุขพอสุขแล้วไปทำอะไรจะไปพูดไปคุยมันสบายใจ นะเส้นวาสนาอาจารย์เขียนให้ใหม่ นะพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลาง เส้นวาสนาก็คือเงินการเงินการทองความเจริญรุ่งเรือง เส้นวาสนาพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลาง ความมั่นคง นะครับเส้นชีวิตอาจารย์เขียนให้ต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดี บอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเส้นชีวิต แต่เส้นชีวิตเธอแกร่งแกร่งนะอดทนนะ เข้มแข็งมากเลย ถ้านำไปใช้ในทางด้านที่ดีดีมากปกป้องชาวบ้านได้เลย นะเป็นคนคุณธรรมต่อสู้เส้นชีวิตก็คือความแกร่งผู้หญิงที่เส้นอึดถึก อดทนเส้นช่วยชีวิตนี่คือ เส้นช่วยชีวิตจะมีแล้วแต่เป็นคนที่ มีความสำคัญรักษาชื่อเสียงขยันมีลูกค้าไปตลอดชีวิตเธอมีเส้นของเธอเองด้วยเส้นช่วยชีวิต เพราะฉะนั้นเธอเนี่ยประสบความสำเร็จแน่ในวันข้างหน้า เส้นช่วยชีวิตทำให้แคล้วคลาดพยันตรายแดงสิ้นมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน นะครับเส้นช่วยชีวิต เส้นการเดินทางเดินทางไปไหนมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเป็นมิตรที่ดีกับเขา ทุกคนทุกคนเป็นมิตรที่ดีกับเรา เส้นลายพระศุกร์เส้นกากบาทกลางฝ่ามือเส้นพิเศษ กากบาทครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับลายพระศุกร์กล้าหาญการ มีความเป็น คนเก่ง คิดไกลคิดอะไรแล้วแต่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิด ลายพระศุกร์คิดไม่เหมือนใครแต่คิดแล้วเป็นสิ่งที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เส้นวีนัสสนุกสนานเฮฮาศิลปิน เน็ตไอดอลยูทูบเบอร์ในเส้นวีนัสถ้าสมัยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเส้นเสน่หาหรือมีแม่ยกนั่นเองนะ นี่คือเส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้พูดจริงทำจริงรักษาคำพูด เส้นวงพฤหัสเรียนรู้อะไรก็เป็นครูเขา เรียบร้อยชุดใหญ่ นะครับ ชุดใหญ่มาถ่ายรูปกันหน่อย นะครับ สักลายมือกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมชุดใหญ่คนของประชาชน พาทุกคนร่ำรวยพาตัวเองร่ำรวย ยิ้มแย้มโอเค อุ้ยวันนี้เธอสดใสมากเธอใส่เสื้อสีเหลืองด้วยสดใสจริงๆนะ โอเคให้กล้องนี้หน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยโอเคเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีสาธุสาธุขอบคุณมาก คนต่อมา คนต่อมา เชิญเลยนั่งระวังโต๊ะมันลื่นได้
สักแล้วคันต่อไปขี่เบนซ์
ขี่เบนซ์เลย
ตรงนี้ไปบีเอ็ม
<laughs> นะ
เจ็บไหมอะ
ไม่เจ็บสีไม่ติดนาน
ไม่เจ็บเลย แต่หนูจะเช็ดเพราะเดี๋ยวมันไปจับพวงมาลัยไง
ใช่ต้องเช็ด ของอาจารย์เช็ดได้เลยไม่มีปัญหาเป็นสิริมงคลเป็นสิ่งที่ดี นะครับ
อย่างนี้เราก็มาเรียนได้ใช่ไหมครับ
ใช่
สักลายมือ
ได้นะครับ
อนาคต
มีคอร์สอาจารย์มีคอร์ส
ลายมือ มีคอร์สสอน ปรื๊ด
นะคะ จับพวงมาลัย
ใช่ ทุกอย่างเราจะต้องทิ้งหมดเลยนะครับเวลาเขียนคนใหม่สักคนใหม่ ตัวนี้นะครับ ทิ้ง แล้วเราก็ใส่ถุงมือใหม่ เข็มใหม่ เข็มใหม่ ใส่มา เข็มใช้แล้วทิ้ง1คนต่อ1เข็ม นะครับถุงมือ ถ้าเขามาด้วยกันก็ไม่เป็นไรถ้าเขาเป็นสามีภรรยาหรือว่ามาด้วยกันหรืออะไรไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเราก็เปลี่ยนถุงมือใหม่ นะครับ เพราะเราต้องสะอาด นะครับในยุคไวรัสโควิดยุคอะไรต่างๆนะครับต้องสะอาด ปิดจมูกปิดแมสนะครับรักษาเพราะความสะอาดจะเป็นการบอกต่อเช่นเดียวกัน นะครับเช็ดแอลกอฮอล์มา สองฝ่ามือ เอามือขึ้นมาได้นะครับนอกจากเราล้างมือแล้ว
ยังแล้วครับ
นะครับเราก็จะเช็ดฝ่ามือ
นี่มันเป็นอย่างนี้
ใช่ นั่นแหละความเป็นสิริมงคลก็คือคาถาที่อาจารย์ท่องนั่นแหละ สำคัญสุดนะ วันนี้เราไม่เน้นเจ็บเน้นสิ่งต่าง ของเธอเนี่ยมีลายมือเป็นจ้ำจ้ำจ้ำนะท้องผูกบ่อยไหม
อืม
ท้องเสียไหม หรือระบบทางเดินหายใจมีปัญหาอะไรไหม ฮะนอนกรนเนี่ยคือมันจะฟ้องอยู่ฝ่ามือคนเราเนี่ยมันก็คือหน้าจอบอกลำไส้บอกตับไตไส้พุง ถ้าคนที่มีแบบสีต้องสีเดียวเดือนลื่นอะไรต่างๆได้จ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวกลับก่อน <laughs> อ่ะ แล้วเธอจะฝากซื้อไพ่ก็เดี๋ยวก็โอนเงินมา
ใช่ เดี๋ยวหนู ขอเลขบัญชี
ธนาคารไทยพาณิชย์ จ้ะ 028
อาจารย์เดี๋ยวแป๊บค่ะ
จ้ะ อาจารย์ใจร้อน <laughs> ถูฝ่ามือให้แห้ง
ไทยพาณิชย์ค่ะ
จ้ะ028
028
282
028 028นะคะ
028 282
282
3931ใช่
1,000 บาท
เดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปซื้อให้ทีเดียว ไปซื้อของอาจารย์ด้วยเพราะว่าแกะแล้วคนนี้เขาเอาไปแล้ว <laughs> จะได้มี
ใช่หายาก
มาพนมมือนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่น สักลายมือชุดใหญ่ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเป็นชุดคนของประชาชนพาตัวเองร่ำรวยพาทุกคนร่ำรวยประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังมีโชคมีลาภคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสาบตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือว่าตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเถิดสาธุสาธุสาธุ โชคดีนะร่ำรวยร่ำรวยแล้วเดี๋ยวนัดวันเรียนกันมา
โชคดีนะครับ
ได้ค่ะ
อีกทีหนึ่ง นะมานะครับตรงนี้ก็คือวัสลีน ที่ต้องทาวัสลีนเพราะว่าคนเราเนี่ยฝ่ามือแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนฝืดบางคนหนืดวัสลีนจะเป็นตัวช่วยทำให้การเขียนหรือการสักลายมือได้ง่ายขึ้นนะครับให้ทั่ว นะถูฝ่ามือให้ทั่วอีกครั้งหนึ่งทั้งสองฝ่ามือ กรวยสีเราก็ใช้แบบอันใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ เป็นการเขียนบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ เป็นสิริมงคลอย่างที่อาจารย์บอกให้ฟังอ่ะ คนเราเวลามีทุกข์ก็หวังที่พึ่งเขามาเขาก็หวัง ให้เราเขาศรัทธาการศรัทธาเนี่ยมันก็คือสื่อที่ทำให้จิตของเขาเนี่ย มีความสุข สื่อที่เขาไม่ว่าอาจารย์ท่านไหนเขาเขียนหน้า Facebook ร่ำรวยเศรษฐีมีสิ่งต่างที่ดีความรู้สึก สื่อตรงนี้ซึมซับเข้าไปอยู่ในสมองในความคิดของผู้นั้น แล้วเขามาเขามีความหวัง บางคนก็มาก็รู้สึกสบายใจแล้วได้เห็นอาจารย์หรืออะไรอาจารย์ช่วยเหลือเขาได้นี่แหละ และคนเราเนี่ยมาลองมานั่งสักกันได้เขียนกันได้เนี่ยขอมือขวาก่อน ใจของเขาก็จะต้องมาโฟกัสอยู่ตรงนี้ อาจารย์ใส่อะไรลงไปจิตตรงนี้แหละ เขาจะมีความรู้สึกสุขใจ ความสุขใจมันคือการรักษาเขา คือการกำหนดให้เขามีความสุข เขาจะคาดหวังละ ต่อไปนี้อาจารย์จะต้องมอบสิ่งที่ดีนี่แหละ เขาเรียกการปฐมพยาบาลนะอันนี้เส้นที่อาจารย์ใส่เข้าไปก็คือเส้นช่วยชีวิต เส้นคนอุปถัมภ์เส้นตัวนี้สำคัญมากในเรื่องของการทำให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน มันก็คือจิตใจเราสบายแล้วเราปลดล็อกละความสุขบางคนเขาก็มาเขาได้ยินอาจารย์พูดเนี่ยเขารู้สึกสุขละ ความสุขของเขากลับไปพูดไปคุย ความยิ้มความสนุกสนานนี่แหละเขาจะเป็นนักคิดนัก present นะครับเส้นช่วยชีวิต เส้นชีวิตอาจารย์ก็เขียนเส้นเดิมเรา เส้นเราของเราก็เส้นเข้มแข็งนะเส้นชีวิตเข้มมาก แกร่งมาก เด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่น มีความเพียรพยายามเส้นชีวิต ครับ เส้นชีวิต นะครับเส้นวาสนาขนานคู่ชีวิตอาจารย์ใช้เส้นเดิมแต่ เอ็นให้มันมาตั้งตรงมาอยู่ใต้นิ้ว กลาง เส้นวาสนาคือทรัพย์การเงินของเราเนี่ยหาเงินง่าย เส้นวาสนาขนานคู่ชีวิต เส้นวาสนามีหลายแบบ ถ้าเรียนรู้แล้วก็จะสอนอธิบายให้ฟังว่ามีหลายแบบของเราเนี่ยเส้นวาสนาขนานคู่ชีวิต แต่เส้นวาสนามันไม่ทะลุเส้นหัวใจเห็นไหมคำว่าเส้นวาสนาไม่ทะลุเส้นหัวใจมันก็คือใจอ่อนนะครับแต่ข้อที่ดีก็คือเราใจดีมีจิตเมตตา แต่วันนี้การเขียนเนี่ยให้เขียนพุ่งไปถึงโคนนิ้วกลางให้เราบริหารได้ ความใจดีความใจอ่อนเมตตาเรายังมีอยู่ แต่เราจะได้งานเยอะได้เงินเยอะ แล้วก็มีสิ่งต่างๆ ความเจริญรุ่งเรืองการเงินการทองในเส้นวาสนา เราใช้หลักเส้นที่ดีเข้ามาพูดมาอธิบายให้กับเขา นะครับเส้นต่อไปเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์คือเส้นชื่อเสียง เส้นอาทิตย์สำคัญมาก การเป็นนายคน การมีชื่อเสียงโด่งดัง การประสบความสำเร็จหรือเจอผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่และผู้มีพระคุณของเรามีเส้นอาทิตย์บางแทบมองไม่เห็นเห็นไหมเนี่ยมีแต่เกิดล่าช้านะครับดูพอเงาเห็นมันถึงจะเห็น แต่นี้เราเขียนเส้นที่ดี นะครับเส้นอาทิตย์จะอยู่นิ้ว นางนะครับตั้งตรง เส้นอาทิตย์มีหลายแบบ แต่ละคนแต่ละคนมีหลายแบบ แต่เส้นที่ดีที่สุดนะครับ แต่ละคนก็ตามสิ่งที่เขาจะสักลายมือ นักสักลายมือออกแบบนะต่อไปเส้นพุธ เส้นพุธคือคำพูดการติดต่อการสนทนาการเจรจาพูดคุยในสิ่งต่างๆที่ดี นะครับเส้นพุธก็คือสื่อสารนั่นเองนะครับเส้นพุธก็เป็นเส้นที่ชี้นำให้เรามีปัญญามีคำพูดที่ดีนี่เส้นพุธจะยาวไปทางนิ้วก้อย เส้นต่อไปเส้นการเดินทางเดินทางไปไหนมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเป็นมิตรที่ดีกับเขา นะครับอาจารย์ใช้ความหมายที่ดีเส้นที่ดีมาบอกเขาทุกอย่างมีความเป็นจริง ทุกอย่างมีความหมายจริงๆตามที่อาจารย์เจอผู้คนมาทั้งคนไฮโซคนชาวบ้านธรรมดาคนอะไรนำเส้นความรู้ตัวนี้มาบอกกล่าวนี่คือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เส้นกากบาทคือกลางฝ่ามือคือเส้นสัมผัสที่6ลางสังหรณ์ ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เส้นต่อไปเส้นชีวิตพุ่งขึ้นหนึ่งนิ้วชี้พูดจริงทำจริงรักษาคำพูด พูดอะไรออกมาจะต้องทำให้ได้เส้นต่อมาเส้นวงพฤหัส เส้นวงพฤหัสคือเส้นธรรมะเส้นความรู้สติปัญญาเรียนรู้อะไรก็เป็นครูเขา ถ่ายทอดเขาเส้นลายพระศุกร์เราก็อาจารย์ได้อธิบายแล้วว่าลายพระศุกร์คือเส้นหายากเส้นศิลปินแห่งชาติหรือว่าคนที่มีเขาจะมีความหมาย มีพรสวรรค์อะไรของเขาเส้นลายพระศุกร์มีทั้งความดื้อและอัจฉริยะส่วนใหญ่จะขึ้นในศิลปินหรือว่าคนมีพรสวรรค์ เส้นลายพระศุกร์ก็เลยถูกกำหนดมาเป็นเส้นชุดใหญ่ นะครับนี่คือเส้นวีนัส เส้นวีนัสคือสนุกสนานเฮฮาร่าเริง entertain อ่ะมาข้างซ้าย นะครับข้างซ้ายเธอเส้นวาสนาเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ใหม่
ครับ
เส้นวาสนาข้างนี้อาจารย์เขียนใหม่เลยเพราะว่าเส้นนี้มันจะเห็นชัดมันเกิดจากเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตวาสนาที่เกิดจากเส้นชีวิตมันเหนื่อยมันลำบากพ่อแม่ให้มาเพียงร่างนะครับทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองอาจารย์จะเขียนเส้นใหม่เลย
ขนลุกเลยให้มาเพียงร่าง
ให้มาเพียงร่างพ่อแม่ให้มาเพียงร่าง
ไม่ให้อะไรเลย
ใช่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราได้ความเข้มแข็งมาเราก็จงภาคภูมิใจ
ครับ
กตัญญูไว้ยังไงก็คือคุณพ่อคุณแม่เขาจะให้มาเพียงร่างเพราะด้วยดวงชะตาของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้ให้มีความสุขคิดบวกและรักท่านเพราะเราก็คือ สิ่งต่างๆเราให้ไปทำบุญกับท่าน
แล้วก็ส่งบุญให้ตลอด
ใช่ดี ลายมือเราอ่ะไม่มีอะไรหรอกเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จตามวัย50จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ตอนนี้คือเรียนรู้เราไปเรื่อยๆบางคนก้าวกระโดดของเราเนี่ยมันเป็นดวงไปเรื่อยๆ เราพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ปัจจุบันไม่ได้แย่แต่มีความรู้สึกที่แบบอยากจะได้ดี เราเป็นถ้วยต้องทำงานในบ้านประสบความสำเร็จเรามีเมเชียนออนไลน์นี่คือเส้นพุธเส้นพุธคือคำพูดการติดต่อเจรจา นะครับเส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์จะยาวไปทางนิ้วนางนะครับเส้นอาทิตย์ชื่อเสียงความสำเร็จ นะครับนี่คือการเรียนรู้การเรียนรู้ก็คือการถ่ายทอดเรารู้ความหมายเราก็ present ทุกอย่างมาจากการ present งั้นพูดคุยติดต่อ หลายๆอาจารย์ก็คือต้อง present ให้ ดีให้เลิศประเสริฐศรีนั่นแหละก็คือสิ่งที่ดี ก็เราก็พูดบุคคลที่เข้ามาเขาก็จะรับสื่อจากเราพูดคุยสิ่งต่างๆมีความผาสุกความหวังเส้นวาสนาอาจารย์เขียนให้ใหม่ ให้สวยเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ในเรื่องของเส้นฝ่ามือของเขา นะครับเส้นวาสนาอาจารย์เขียนให้ใหม่เลย เพราะเส้นของเธอมันเกิดจากเส้นชีวิตมันเป็นเส้นใหญ่ แต่มันลำบาก เส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นชีวิตอาจารย์จะสอนลูกศิษย์ว่าไม่เอา เขียนเส้นใหม่ให้เขาเลย เพราะเขียนไปต่อไปเส้นที่เขาลำบากเขาก็ลำบากเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราเขียนเส้นที่ดีเลย นะครับต่อไปเส้นชีวิตเส้นชีวิตอาจารย์ก็เขียนทับเส้นที่เรามีเส้นชีวิตรากฐานความแข็งแกร่ง ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเจ้าที่เจ้าทางบ้านที่อยู่อาศัย นะครับเธอได้เส้นชีวิตที่ดีแกร่งแต่ตอนต้นชีวิตเป็นเส้นที่แตก เส้นที่แตกก็คือไกลบ้านเหนื่อยถ้าอยู่กับที่บ้านมันจะถกเถียงเพราะเส้นแตกคือมีปัญหาแต่ตอนนี้พอเธอไกลบ้านเธอก็ได้ดี นะเธอเป็นคนที่เนินสุขสวย เนินสุขคืออุ้งมือเส้นน้อยไม่ยุ่งเหยิงกินง่ายหลับง่าย หาในบ้านทำในบ้านนะไปเที่ยวไปพักผ่อนก็จะได้ดีทำอาหารทำของกินทำอะไรต่างๆยารักษาโรค ปัจจัยสี่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการเรามีความรู้เราพัฒนาเราเรียนรู้เรื่องหมอดูไป เราก็พัฒนาเรื่องของอื่นไปด้วยนะครับจะได้ดีปัจจัยสี่บ้านที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม นะครับยารักษาโรคอาหารของกินหมอดูนี่อยู่ในปัจจัยสี่เหมือนกันก็คือสิ่งที่ทำให้อบอุ่น นะครับจิตใจความรู้สึก ของเธอเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆชิวๆ นะครับ นี่คือเส้นการเดินทาง เส้นการเดินทางเดินทางไปไหนก็มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่6ลางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำ นี่คือเส้นกากบาท เส้นลายพระศุกร์ กล้าหาญคิดการใหญ่คิดแล้วเป็นจริงคิดแล้วประสบความสำเร็จลายพระศุกร์ ตามที่สอนวันนี้เธอก็ได้ความรู้หลายๆอย่างที่อาจารย์หยิบภาพยกภาพมา นี่แหละมันก็ไม่มีอะไรนอกเหนือไปเนี้ย ที่เหลือก็คือ present กับกลุ่มคนบุคคล ลูกศิษย์ลูกหาที่เขารักเขาชอบเขาศรัทธาเขาก็มากันเอง นะครับทุกคนมีลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะแล้วทำกับใครแล้วเฮงแล้วคนรู้สึกสบายใจมีความสุขก็ได้ดี นั่นแหละเขาเรียกบุญทำกันมา เรียบร้อยฮะนี่แหละเส้นวงพฤหัสเส้นชุดใหญ่ มีสิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นะครับ ถ่ายฝ่ามือก่อนนะก็จะมีลบได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะมีภาพประสักอาจารย์มงคลจริงๆชูมือนี้นิดนึง นะครับ มันก็คือทำให้เขาสบายใจและมี ความสุขมีความหวัง ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม โอเคให้กล้องนี้หน่อย จับภาพซิให้ประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะมีความมั่นคงในวันข้างหน้าก็ขอให้ได้ดีนะจ้ะขอบคุณมากจากอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมครับขอบคุณครับ นะเดี๋ยวไปเติมให้สว่าง <laughs> ขอบคุณครับ